พี่น้องป้องไป <laughs> ยายบลเขามาในสวนไม่กินเห่า อืม เขามาเก็บเอามากันนี่ มาเก็บเอามา หมักพริกมันสุกมันสุกจนว่ามัน จนว่ามันโลนจนว่ามันอันนั้นไหมพี่น้องบักพริกกับบักเขือเทศ นี่ บักพริกกับบักเขือเทศเจ้าของว่ากินก็เลยบ่ค่อยสนใจฮะนะ หน่วยก็มีแต่หน่วยงามๆกำลังสิสุกบ่ หน่วยยังหน่วยงามๆบุญตุนเต็นบักพริกอันนี้มันบ่เผ็ดเด้พี่น้องมันเผ็ดเพราะไอ้มอยนี่ นี่ เอาไปกินเอาไปตำป่นตำเจียวแซ่บแซ่บ ตำเจียวใส่กระเทียมใส่หอมแล้วก็ กินกับหนึ่งปลาหนึ่งผักลวกอันผักลวกผักหยังเนาะกับข้าวเหนียวเนาะ มันก็แซ่บอยู่แหละพี่น้องมันก็แซ่บแหละ มันบ่เผ็ดแห้ง อันนี้ของยายบลติดอยู่พี่น้อง บ่ใครเด็กเข้ามาโดนหลายมื้อจังเข้ามาพี่น้องนี่ก็เลยมาหดมัน พออยู่ข้างนอกนะก็หดอยู่เรื่อยแล้วก็มันก็จะเป็น อ่าฝนตกฝนหยังใส่แนงสินะมันอยู่นี่เฮาบ่ใครได้เข้ามา อืมอันนี้ก็แก่แล้วเด้พี่น้องลงหัวแล้วเห็นบ่ แตกกอแล้วลงหัวแล้ว หอมแดง หอมแขก เดี๋ยวพอได้เล็มใส่ใบมันใส่ ผัดนั่นย้ำนี่ไป อืมอันนี้ผมจะเอาขึ้นบ้านพี่น้อง แดงจนว่ากำเบิด อันนี้อัน อ้ายพญายรุ่นนี่มา จะละไปใส่ละพากันไปใส่ละพากัน เรามาตัดไม้เรามาตัดเอาไม้พี่น้อง มันนี่พ่อใหญ่เอารถมาจอดทางนี้ เพิ่นมาตัดเอา เอาไม้ไปเฮ็ด เอาไม้ไปเฮ็ดอ่าอีหยังก็อัน อ่า ไปเฮ็ดโรงผึ้งไปเฮ็ดอันอันห้างผึ้ง พุ่นน่ะหัวล้านแม่แขกอันได้ไม้งามงามพี่น้อง ตัดเอาไม้ไปให้กัน เดี๋ยวไปไอ้ เบิ่งในละรถนะ <laughs> อ้ายถุงเท้าถุงมือเย็บบนตัวนี้ อันนี้กะโอ้ยจากลงหัวให้บ่ลงหัวพี่น้องมัน มันอันนั่นโพด มันทีกันโพด เอาไม้ไปใส่รถแล้ว เราได้น้ำผึ้ง อันบ่แม่นลังบ่แม่นนมผึ้งได้บัดนี้ เราได้เป็ดเป็นน้ำผึ้งน่ะแม่มาให้แม่พี่น้องพ่อใหญ่ พี่ชายพ่อใหญ่รุ่นนี้ ได้นมผึ้งมาฝาก ฝนตกเปียกเบิด ชุ่มฉ่ำไปหมดเลย นี่กระโปรงดีดี นี่เด่น นี่บนเดมามันก็ติดอยู่เด้ล่ะนี่มันติดอยู่พี่น้อง เนี่ย ตักกะเตนเนี่ย ตักกะแตนตักกะแตน เกี่ยวกันไปทางผลแม่ ผักซี่กับปรุงขึ้นเพราะสิได้เล่มอยู่เด้เนี่ยพี่น้องในมือใดยายบนเฮ็ด ยาคนมาเล่มไปกิน เก็บอันนั้นขึ้นรถซอยกันละ ไม่ไปขึ้นรถซอยกันแล้ว
Det var ju Berlingo som var bäst. Den andra Nemo, Nemo var ju egentligen en fick. Jag inte bytte på den, det var ju karossen.
โอ้ยเห็ด
Allt gick på garantin, vet du.
เห็ดเย็บบนไอ้ สีมันบ่กิน มีมี มีมี ออกมาจากที่ซ่อนแล้วเว้ย เสือร้ายออกมาจากที่ซ่อนแล้วเว้ยได้ยินเสียงคนคุยกัน สีมันสีมันบ่กินสีมันหลุด อันนี้ยังไม่ได้มาชมเลยเพราะว่าฝนตก ฝนตกหัวกะ หัวกะเอียนพี่น้อง <laughs> ฝนตกหัวกะเอียนหัวกะได้ลง เดี๋ยวฝนก็ลอยลงมาเก็บมากันนั่นแล้วก็ฟ้าวขึ้นไปที่ละฝนตกลิ้น อันนี้เพิ่นก็จักมันแนวใดเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยซืนดีบ่ตายบ่หยังดอกนี่ ซืนดีครับ ดอกไม้เย็บซืนดีครับพี่น้อง สองพี่น้อง ป้าดพี่น้อง ลุงกินน้ำบักอย่างงามเลยว่ะ <laughs> ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นแดดออก พี่ไส้ ตาลุนี่กลับไปแล้วพี่น้องพี่ซ่าแล้วกลับไปแล้ว อันนี้ญี่ปุ่นขึ้นไปเทิงบ้าน ฝนลิ้นเงียบๆไปไงว่าไปไปไป ไปไทยเอาอัน ลุงกินน้ำแนวสันเล่นโบเล่นโบงามแล้ววะเออแล้วมันก็เลยลงมา คุณ ไปใส่อีกบุพ่อใหญ่นั่นก็ได้ป้าดงามงามพี่น้อง รุ่งกินน้ำงามแท้แลเป็นวง ธรรมชาติแจ่มสวัสดกลางเวหา ดวงอาทิตย์ จะลับขอบฟ้า น้อง สวยสวยสวย พุ่นขึ้นไปทายอยู่เทิงระเบียงก็สิงามเด้สิบ่ได้เห็น อันนี้เนาะ อ่า สวยงามอร่ำตาเลยพี่น้อง อืมมุมนี้ก็สวยนะ โอ้ยเสียดายบางหัน เสียดายบางหันที่บนไปไทยข้างล่างมันบ่ มันบ่ชัดแต่ว่าอันนี้ชัดแต่ว่ามันเบิดแล้วพี่น้องฝนเศร้าตกแล้ว ฝนเศร้าตกแล้วอยู่บนไทยอยู่เทิงห้องนอน ลุงกินน้ำจ้าทุกคน